สวัสดีค่ะ พามาชมนะคะ ว่านเศรษฐีวิลสันนะคะ เป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ให้โชคแก่ผู้ปลูกนะคะ ถ้ามีดอกนี่ก็ขอหวยได้เลยนะคะ แล้วแต่คนจะตีเลขนะคะ เป็นว่านให้โชคนะคะ ใบงามมากๆเลยนะคะ อันนี้กล้วยปลูกแบบทิ้งไว้เลยนะคะ ปลูกไว้ใต้ต้นไม้นะคะ แสงแดดรำไรนะคะ ใบเขาก็จะงามใหญ่แบบนี้นะคะ แตกให้หน่อดีนะคะ ถ้าเราเอาไปไว้ที่แสงแดดจัดๆนะคะ ใบเขาจะเหี่ยวนะคะ แล้วก็แห้งไม่สวยนะคะ อันนี้กล้วยไว้ที่แดดรำไรนะคะ ใบเลยงามมากๆเลยนะคะ เป็นว่านอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าเศรษฐีวิลสันนะคะ ชื่อก็เพราะนะคะ ให้โชคนะคะ ถ้าออกดอกนะคะ คนปลูกก็จะถูกหวยนะคะ เราชำไว้เยอะนะคะ ตัดเป็นท่อนๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย คนปลูกนะคะ เศรษฐีวิลสันนะคะ จะให้ใบงามๆนะคะ เงาๆแบบนี้นะคะ ต้องปลูกไว้ที่รำไรนะคะ ถ้าเขาอยู่แดดจัดเขาจะร้อนนะคะ เขาไม่ชอบแดดจัดนะคะ ใบใหญ่นะคะ งามมากๆเลยนะคะ ก็มาเก็บภาพนะคะ เก็บวิดีโอนะคะ ใบงามๆสวยๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีดอกนะคะ ก็จะพามาชมอีกนะคะ อันนี้ใบหรือดอกเดี๋ยวดูก่อนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นยอดอ่อนใบแตกมาใหม่นะคะ ใบเงางามเหลือเกินนะคะค่ะ กล้วยก็พามาชมนะคะ เศรษฐีวิลสันนะคะ งามๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนมีดอกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ